มีทางบ้านถามมาว่า เกลียดข้างบ้านขี้เมา ทุกคืนชอบโวยวายหาเรื่องผม ทำอย่างไรดีครับ คุณโยม ประการแรกก่อนเลยคือทำใจ อย่าไปหงุดหงิดกับเขา เราจะหงุดหงิดมากน้อยมันขึ้นกับใจเราเองด้วยเนี่ย เขาจะยังไงเราหาวิธีการเอาหาอะไรอุดหูก็ได้ เรายังห้ามปากเขาไม่ได้เขาขี้เมานี่นะ หาเครื่องอุดหูเนี่ยที่อุดแล้วเราก็ได้ยินเสียงเบาๆเนี่ยนะ หรือว่าฟังเทปธรรมะแทนเอาเสียบหูฟังแล้วก็เสียงอื่นจะได้ไม่รบกวน แล้วเราก็ฟังธรรมะนั่งสมาธิเนี่ย อย่างนี้เราสบายใจปล่อยเขาโวยวายตามเรื่องของเขา นี่ประการที่ 1 ประการที่ 2 คือหาทางแก้ไข เช่นว่าบ้านนั้นเนี่ยใครที่พูดแล้วเสียงดัง คนอื่นต้องฟัง ขี้เมาต้องฟังเนี่ย ก็หาทางค่อยๆพูดค่อยๆบอกกันไป หรือว่าอาจจะบอกกับทางผู้ใหญ่บ้านหรือใครให้ช่วยมาตักเตือนนี้เป็นต้นเนี่ย หรือถ้าเกิดเขาอาละวาดมากเกินขอบเขตจริงๆเนี่ยอาจจะต้องบอกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเตือนช่วยต่างๆ ก็ดูตามสมควรไป เจริญพร